สวัสดีครับ แตงป่านี่ปรากฏว่าแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าผมเคยได้มามื้อเพิ่นปลูกเนาะ ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพน้องนะครับ ที่ผมต้องการอยากให้พี่น้องปลูกพืชหลังฤดูเก็บเกี่ยวนี่ นี่คือป่าแตง ผมจำได้ว่ามื้อนั้น มื้อเพิ่นปลูกนี่ ผมมาเฮ็ดคลิปอยู่นี่อยู่ อาจสิบ่ได้ลงทางยูทูบเนาะ อาจสิลงทางช่องอื่น แต่บ่จักกี่มื้อเองนะครับ น้ำในจุดนี้เพิ่นใส่น้ำสระนะครับ เพิ่นใส่น้ำสระ หลายไร่อยู่นี่นะครับ ประมาณจักไร่ล่ะ จำที่ผมไว้ประมาณ 20-30 ไร่ประมาณนั้นล่ะนะครับ แล้วก็แตงตอนนี้ มื้อนี้เพิ่นกำลังเก็บกันนะครับ คนงานก็หลาย ซึ่งมีเถ้าแก่เพิ่นก็มารับซื้อเนาะ มารับซื้อเป็นไร่ เบิ่งแล้วก็ค่อนข้างสิเป็นรายได้ที่ดีแหละนะครับ ปลูกแตงใช้เวลาบ่โดนนะครับ อีกหลายคนที่เพิ่นเฮ็ดแล้วในจุดนี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิมีการเฮ็ดอีกชุดหนึ่งก่อนสิลงนา แต่ว่าเพิ่นก็ต้องหาแหล่งน้ำที่ดีที่เหมาะสม แล้วก็จั่งค่อยสิได้ไปเช่าที่เช่าหยังเพิ่น ไปเช่าที่ตามหมู่บ้านนี่ก็ตามที่บอกไปนะครับ เพิ่นเช่าไร่ละ 1,000 บาท ไร่หนึ่งนะครับ ก็มีน้ำมีหยังครับ เพิ่นก็สามารถที่ปลูกแตงได้ อันนี้คือรถไถเพิ่น เพิ่นทำทางนะครับ ทำทางเพื่อที่ใส่รถ เอารถลงมาขนแตง เพิ่นส่งทั่วประเทศนะครับ แตง แล้วก็ตามที่บอกไปนะครับ เพิ่นก็มีการส่งออกนอกนำ ก็เป็นแตงโมชาวชุมพลบุรีนะครับ ที่มันเก็บอยู่นี่ เก็บอยู่ที่บ้านระหาร ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี ซึ่งเป็นแหล่งที่เพิ่นเป็นต้นตำรับปลูกแตงนะครับ ปลูกแตงโมหลังฤดูเก็บเกี่ยว เพิ่นปลูกหลายนะครับ ปีนี้ชาวชุมพลบุรีนี่หลายพันไร่นะ แต่บางหม่องก็คาดว่าลำบากในเรื่องน้ำเรื่องหยังแน่ เรื่องน้ำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ลำบากพอสมควรนะครับ ปีนี้ค่อนข้างที่บ่พอเพียงหลาย นี่นะครับ แตงโมตอนนี้ทางเพิ่นก็เก็บกองไว้จังซี่ ลักษณะจังซี่แหละนะครับ เก็บกองก็ นี่ก็มีเพิ่นก็คัดขึ้นรถนะครับ วันนี้มีการคัดขึ้นรถ งานก็เป็นทีม เป็นทีม เป็นทีม คือมีเถ้าแก่ที่เพิ่นมารับซื้อเป็นไร่ เว้าง่ายๆ เพิ่นมารับซื้อเป็นไร่ พี่น้องเฮาก็ปลูก แต่ส่วนพี่น้องที่เพิ่นเก็บอยู่นี่ก็ส่วนมากก็สิเป็นพี่น้องชาวหมู่บ้านใกล้ๆเคียงนี่แหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่รับจ้างแล้วก็มีรายได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งในการรับจ้างรายได้ก็ถือว่าพอประมาณนะครับ มื้อละบางมื้อเพิ่นก็ได้หลายหลายบาทพอสมควรนะครับ เป็นพันเป็นนั่นต่อคน รู้สึกว่าหลายนะครับ อันนี้คือจุ่มหนึ่งนะครับ หมายความว่าอันนี้คือทีมป่าหนึ่งนะครับ เถ้าแก่หนึ่ง แล้วก็เป็นประมาณจักหลายๆเถ้าแก่เลยครับ เป็น 10 แล้ว เดี๋ยวเบิ่ง ผมเบิ่ง เพราะว่าก็เต็มทุ่งเลย เพราะว่าแถบๆนี้สิมีหลายหลายพัน หลายพันไร่ที่เขาเจ้าปลูกกัน ตอนโซนนี้สิเป็นโซนทิศเหนือของชุมพลบุรี ฝั่งทางพุ้นสิเป็นแม่น้ำลำประพา เป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำมูล สิเป็น <coughs> ชายแดน ฝั่งพุ้นสิเป็นชายแดนสารคามนะครับ ทางด้านทิศเหนือ ในช่วงนี้นะครับ สิเป็นสารคาม แล้วก็สิเป็นร้อยเอ็ดนะครับ ติดต่อกัน เขตร้อยเอ็ดกับเขตสารคามกับเขตสุรินทร์ติดต่อกันของชุมพลบุรี อยู่ในโซนนี้แหละ สิใช้น้ำลำประพาแหน่เป็นบางส่วน แต่ส่วนที่นี่เพิ่นใช้อยู่นี่สิใช้น้ำสระนะครับ น้ำสระ เพิ่นมีสระน้ำนะครับ รถหลายนะครับ ที่มารับแตงกัน ถือว่าเป็นการอยากเห็นว่าพี่น้องชาวชุมพลบุรีเฮาก็มีความขยันนะครับ เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ เกี่ยวกับการเฮ็ดอาชีพเสริม เกี่ยวกับการหารายได้เพื่อสิเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตนเองนะครับ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ในช่วงที่ส่งเสริมอาชีพก็คือน้ำนะครับ ปัญหาน้ำอย่างเดียว ถ้ามีน้ำอย่างเดียวนี่ ในใจผมคิดในฐานะที่เคยเป็นผู้นำมาตลอดชีวิตนี่ ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่ใช่ปัญหา บ่ว่าจะเป็นราคาปุ๋ย ว่าจะเป็นราคาข้าว ราคาพืชผลอิหยังต่างๆนี่ ตัวนั้นมันก็อยู่ขึ้นกลไกกับตลาดนะครับ แต่ส่วนที่สิส่งเสริมเกษตรกร ส่งเสริมพี่ส่งเสริมน้อง ที่สิให้มีอาชีพ มีรายได้ สามารถสิเลี้ยงครอบครัวตัวเองได้นี่ นั่นก็คือน้ำ ค่าปุ๋ยแพง ค่าปุ๋ยแพง ค่าหยังแพงจั่งซี้ ตัวนั้น จุดนั้นก็บ่ใช่ปัญหา ถ้ามีนา 10 ไร่ ถ้าปุ๋ยมันแพงก็เอาขี้งัวขี้ควายอิหยังไปใส่จั่งซี้ก็ได้นะครับ บ่จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ย มันเปลือง มันมาก มันมาย แต่ปัญหาหลักๆคือน้ำนะครับ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดสิมีผู้ใดคิดพ้อแหน่บ่นะครับ ในการปั้นน้ำในลำห้วย ในลำมูล ลำชี ลำเสียว ลำหยังก็แล้วแต่นะครับ ปั้นน้ำไว้เพื่อให้เป็นการให้พี่น้องได้มีการ ปลูกพืชเนี่ยในหลังฤดูเก็บเกี่ยวนี่หรือแม้กระทั่งหน้าฝนเองนะครับหน้าฝนเองก็ยังบ่มีน้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้เดือน เมษาพฤษภามิถุนายังบ่มีน้ำนะครับถ้ารอน้ำฝน นี่มิถุนายังบ่มีน้ำนะครับดังนั้นเฮ็ดจังไดล่ะ เฮาสิมีน้ำให้พี่น้องได้เฮ็ด พืชปลูกพืชนะครับ สิมารอน้ำฝนน้ำหยังนี่จบเกมครับ บ่มีแล้ว เป็นน้ำฝนน้ำหยังสมัยคุมื้อนี้สิบ่มีให้พี่ๆน้องๆได้ต้องมีน้ำฝน ถูกต้องตามฤดูกาลยิ่งเฮ็ดนา ถ้าบ่หว่านข้าวนะครับ เฮ็ดนาถ้าบ่หว่านข้าวช่วงนี้ สิ คันเฮาบ่หว่านข้าวหว่านข้าวหรือว่าสิรอดำคือสมัยแต่ก่อนนี่จบเกมนะครับ ถ้าเฮาสิรอดำนาคือแต่กี้แต่ก่อนนี่ มันสิบ่มีน้ำถึงขั้นนั้นนะครับ เพราะว่าฝนบ่มาตามฤดูกาลก็มีทางเดียวคืออย่างผมว่าไปนะครับถ้าที่ส่งเสริม พี่น้องเกษตรกรหรือว่าที่ส่งเสริม ชาว ส่งเสริมให้พี่น้อง ที่สิมีรายได้ ในการ ประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวนี่มีอย่างเดียวกันนะครับคือน้ำ นะครับ น้ำมันสิเป็นหลักนะครับ
ไป ไป
อันนี้ถ้ารถมาเอาบ่ยังไง ถ้าขึ้นรถ ถ้ามือตบ และเบิ่งแล้ว ตามที่ผมบอกไปก็บ่ต่ำกว่า 4,000 ถึง 5,000 ไร่นะครับในเขตชุมพลบุรีปีนี้ลำน้ำลำพะพานะครับลำน้ำลำพะพาส่วนนี้ก็เพิ่นก็มีการ เฮ็ดนาปรังแน่นะครับส่วนแตงหน่อยนะครับน้ำมันหน่อยเองบ่มีหม่องเก็บกับนะครับบ่มีหม่องเก็บกักน้ำ ก็เวลา นั้นเวลาที่ มันมีน้ำนะครับก็ปล่อยให้ไหลถิ่มไปบ่มีหม่องปิดบ่มีหม่องเปิดนะครับบ่มีประตูปิดเปิดน้ำนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเป็นเรื่องสำคัญถ้าเป็นแนวทางของผมว่า ถ้าเฮามีประตูน้ำปิดไว้ตามลำมูล พอถ้าน้ำหลากเฮาก็เปิดขึ้นมันไหลไปหมดนะครับพอแต่น้ำ พอแต่พี่น้องกินเกี่ยวกับก็ปิดไว้เอาเฉพาะน้ำไว้ในลำห้วยนะครับโดยที่บ่ต้อง ปิดให้มันไปท่วมไร่ท่วมนาพี่น้องชาวบ้านเขา เป็นหมู่บ้านที่ เพิ่นเป็นต้นตำรับนะครับใน การ ปลูกพืชหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะครับนั่นคือบ้านละหารตำบลชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับมื้อนี้เก็บอยู่ที่ บ้านละหารนี่นะครับ ในโซนจากนี้ไปบ้านละหารก็1 กิโลเมตรนะครับ ในโซนทางด้านทิศ ตะวันออกของบ้านละหารนะครับก็ตามที่บอกไปนะครับแปลงนี้เมื่อเพิ่นปลูกผมมาลงคลิปอยู่นะครับข้าวเดียวนะครับ ข้าวเดียวก็ได้เก็บเกี่ยวหรอกปลาที่สองที่ ผมได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งมื้อนี้นะครับ ป่านี่อยู่ติดกับ แม่นออกวัดบ้านละหารนะครับ ไปหั่นสิไปสี่แยกนะครับ สี่แยกละหารนะครับ สี่แยกบ้านละหาร ถ้าเฮามาจากนี่คือไปทางตัวชุมพลบุรีนะครับ ทางทิศใต้ ถนนเส้นนี่นะครับ นี่ป่าแตงเพิ่นนะครับ ป่านี่ก็ประมาณจัก 10 ไร่ประมาณนั้นนะครับ ผมกะโดยระยะนะครับ ป่านี่ประมาณ 10 ไร่ อันนี้อีกทีมหนึ่งนะครับ คนละทีม คนละทีมกัน แตงป่านี่เพิ่นใช้น้ำตนเองนะครับ โดยที่หมายความว่าน้ำตนเองแบบใด เพิ่นสิมีสระของเพิ่นนะครับ มีสระเพิ่น เพิ่นสิมีน้ำของเพิ่นเอง โดยที่บ่ได้ไปใช้แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ที่น้ำสาธารณะเนาะ บ่ได้ใช้เป็นแหล่งน้ำสาธารณะ อันนี้มันใช้น้ำสร้างเพิ่น เพิ่นขุดสร้างขุดสระไว้ครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายทีมเลยครับพี่น้อง เฒ่าแก่ใหญ่ๆ อันนั้นที่หมู่บ้านผมโดยตรงนะ ที่เพิ่นไปรับจ้างเฒ่าแก่ใหญ่นะ อันนั้นคือเขตชุมพลบุรี แตงหวานนะครับพี่น้อง แตงหวาน ผมยอมรับว่าหวาน แล้วก็ผมกินเป็นประจำ ผมบอกตรงว่า ผมกินทุกมื้อนะครับ แตงที่เป็นหยังผมยังอยากส่งเสริมนะครับ ว่าเก็บแตงนี่ก็คือเป็นอาหารที่ผมกินทุกมื้อแหม <laughs> นะครับ ผมสิกินประจำเลยนะครับ แตงโม ป่าที่สองนะครับ ที่ผมได้พาเบิ่งนะครับ ในโซนพุ้นนะครับ ก็จั่งที่ผมบอกไปนะครับ น้ำในโซนนี้สิเป็นน้ำส่วนตัวของเพิ่น สิบ่ได้ใช้น้ำที่สาธารณะ สาธารณะคือบอกไปสิบ่ได้ใช้น้ำมูล บ่ได้ใช้น้ำลำประพา เพิ่นมีสระของเพิ่นเองนะครับ ก็ตามที่ผมเว้าดูๆ ก็คือ ถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรนะมีน้ำอย่างเดียวจบ ค่าปุ๋ยแพงบ่สำคัญ ค่าอื่นๆ แพงบ่สำคัญ น้ำมันขึ้นบ่สำคัญ ขอให้มีน้ำ น้ำตัวเดียวนะครับ ที่เฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรที่มีความขยัน มีความหมั่นในการประกอบอาชีพนี่นะครับ เฮ็ดจั่งใดสิมีน้ำ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของหมู่เฮาสิมาคิดช่วยกันล่ะ เฮ็ดให้พี่น้องเฮาสิมีน้ำปลูกพืชนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าน้ำที่ลำน้ำมูลตอนนี้อาจจะบางแปลงอาจจะไม่แตง อาจจะไม่ทันแตงนะครับ จะมีบางส่วนเพิ่ง แปลงที่ปลูกใหม่ๆ นะครับ อาจสิน้ำบ่ทันบ่หยังประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งก็ได้คุยกับท่านผู้ใหญ่บ้าน ได้คุยกับทางพวกเทศบาลนะครับ ก็จะมีเทศบาลสองเทศบาลนะครับ ที่ส่งเสริมพี่น้อง ที่ซอยเหลือพี่น้องปลูกแตงนี่คือนาหนองไผ่กับทุ่งศรีนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ